สวัสดีครับหมอเอกนะครับสำหรับคลิปที่แล้วเนี่ยเราได้รู้จักวิธีการกายภาพบำบัดโดยทั่วทั่วไปในสุนัขและแมวกันแล้วนะครับสำหรับวันนี้เราจะมาเจาะลึกวิธีการกายภาพบำบัดด้วยวิธีการเขาเรียกว่าธาราบำบัดหรือการออกกำลังกายในน้ำนะครับซึ่งหลักๆก็จะมีการว่ายน้ำแล้วก็การเดินลู่วิ่งในน้ำนะครับสำหรับการว่ายน้ำที่เราเห็นน้องคนนี้กำลังทำอยู่เนี่ยนะครับการว่ายน้ำในสุนัขและแมวเนี่ยส่วนใหญ่เราจะเน้นไปในกลุ่มที่มีกลุ่มอาการกลุ่มพวกข้อเสื่อมข้ออักเสบนะครับนะเช่นกลุ่มพวกข้อสะโพกเสื่อมหรือลูกสะบ้าเคลื่อนนะครับการว่ายน้ำเนี่ยจะทำให้เขาสามารถใช้ขายืดหดข้อได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นโดยที่ไม่มีแรงกระแทกเขาก็จะไม่เจ็บนะครับก็จะทำให้หลังจากที่ว่ายไปเนี่ยอาการปวดก็จะดีขึ้นนะครับสารอาหารไปเลี้ยงที่ข้อมากขึ้นนะครับและสำหรับในกลุ่มที่จะใช้การเดินลู่วิ่งในน้ำหรือ underwater treadmill นะครับก็จะเป็นกลุ่มที่ป่วยเป็นโรคข้อเสื่อมข้ออักเสบแล้วก็กลุ่มที่เป็นโรคทางระบบประสาทเช่นกลุ่มพวกหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทก็จะเดินลู่วิ่งในน้ำเนี่ยเพื่อฟื้นฟู pattern การเดินฟื้นฟูการทำงานของกล้ามเนื้อนะครับนะสำหรับวันนี้ในกลุ่มการกายภาพบำบัดด้วยการใช้น้ำหรือวิธีธาราบำบัดเนี่ยก็จบประมาณเท่านี้และครั้งถัดไปเนี่ยเราจะมาดูกันว่าการฝังเข็มในสัตว์เลี้ยงเนี่ยใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างและสามารถทำในสัตว์เลี้ยงชนิดไหนได้บ้างนะครับขอบคุณครับ